Oh, I'm walking with my head lowered in shame for my place. I'm walking with my head lowered for my race. Yes, it's easy to blame everything on the West, when in fact our focus should be on ourselves, on ourselves, on ourselves, on ourselves.
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ท่านผู้ชมครับนี่คือรายการยะตีมทอล์กนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ จังหวัดปัตตานีนะครับในยามค่ำคืนถ้าท่านเห็นนี่คือ วงเวียนหอนาฬิกานะครับแล้วก็มีร้านประจำอยู่ร้านหนึ่งที่ผม มาแล้วก็มาที่ร้านนี้ประจำนะครับแต่ว่า หันไปเห็นเนี่ย รู้สึกว่าร้านเขาจะปิดไปแล้วนะครับแล้วก็ ทางด้านหลัง มีป้าย bagus อยู่แต่ไม่แน่ใจว่า bagus อันเก่ากับอันใหม่ทางด้านหลังของผมเนี่ยเป็นอันเดียวกันหรือเปล่าเจ้าของคนเดียวกันหรือเปล่าจะต้องไปไขข้อข้องใจต้องไปติดตามกันดูนะครับว่าร้าน bagus ใช่เจ้าของเดิมหรือเปล่าผมอยากจะไปหาเพื่อนผมด้วยนะครับเพราะว่าไม่ได้เจอกันหลายเดือนแล้วครับ ร้านใหญ่มากเลยอ่ะนี่ bagus ชิคเก้นเออคล้ายร้านเก่ามากเลยนะ นี่โลโก้ก็โลโก้ร้านเก่าเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะว่าไม่รู้เจ้าของคนเดิมหรือเปล่า สวัสดีกุ้มครับ
ครับเชิญครับบัง
เป็นไงสบายดี
อามิลละครับผม
นี่ร้าน
อยากทานอะไรมั้งครับ
ยังเลยหิวอยู่นะแต่ว่าอยากอยากรู้ว่านี่ใช่ร้าน
อันเชิญเลยครับผม
bagus
ถูกต้องแล้วครับบ้าน bagus ปัตตานีครับ
สาขาเดิม เจ้าของเดิม
ย้ายเจ้าของเดิมทุกอย่างแค่เปลี่ยนสถานที่ครับ
มันใหญ่กว่าเดิมนะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ โอ้ ร้านใหม่ใหญ่กว่าเดิม นะครับนี้เป็นร้าน bagus ที่สาขาปัตตานีนะครับ ผมกำลังหาเพื่อนผมอยู่ อัสสลามุอะลัยกุม
กมสลามค่ะ
สบายดีไหมคะ
อัลฮัมดุลิลละห์ค่ะบัง
วันนี้บุกถึงปัตตานีแต่ว่าไม่ไม่มั่นใจว่าเป็นร้าน bagus หรือเปล่าเพราะมันตกใจกี้เดินไปร้านเก่ามา แล้วก็มันปิดแล้ว
เราทีนี้ก็
แล้วก็เดินมาเห็น
มามาถูกนะ
แบมะไปไหนอะ
น่าจะคลุกอยู่ในครัวหรือว่าอยู่ฝั่งนู้นอ่อน
แบมะ อ๋อถ้าพูดถึงร้าน bagus เนี่ยนะฮะต้องพูดถึงหนังสือ นี่คือเจ้าของร้านอีกคนครับแบมะกำลังจะหนังสืออัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลาม
สบายดีนะ
อัลฮัมดุลิลละห์
วันนี้ต้องขออนุญาตมาบุกที่ร้าน bagus
อ่าครับ
นะแล้วก็คงจะได้พูดคุยกัน
ยินดี ได้ครับ
ยังไงก็ช่วยแนะนำผมเกี่ยวกับเมนูที่นี่แล้วก็เดี๋ยวคงจะได้สัมภาษณ์พูดคุยกันด้วย
ได้ครับยินดีเต็มที่ครับ
นะครับจะกันเราครับ ใหญ่มาก bagus ปัตตานีใหญ่มากขอบอก เดี๋ยวไปชมข้างบนกันครับ
إلهي أنت ربي ذو الجلال، علمت بما نويت بلا جدال.
โอ้ เดิมทีร้านชื่อร้านบิ๊กเบนนะครับแล้วก็ไม่รู้ยังไงเดี๋ยวคงต้องคุยกับเจ้าของร้านว่าไปมายังไงถึงมาเป็นร้าน bagus แห่งนี้ได้ ชั้นบนคนยังเยอะเลยอ่ะก็เดี๋ยวเราไปดูว่าที่นี่มีมีเมนูอะไรที่เป็นเมนูเด่นประจำร้านแล้วก็จะได้พูดคุยกับทางเจ้าของร้านนะครับเกี่ยวกับความเป็นมาเป็นไปของ bagus แห่งนี้ครับ
إلهي أنت ربي ذو الجلال، علمت بما نويت بلا جدال. إلهي قد أتيتك فاعف عني، وهذا ذل يغني عن سؤالي.
Lord, will you not find me when I yearn for your love? Lord, will you not help me when I cry out enough?
كريم أنت وهاب العطايا، جواد لست تعجز من نوالي، وبر قادر صمد عزيز، أتاك الخلق طرا في امتثالي.
The morning light shines through the dark. Oh Lord, please bring peace to this broken heart.
ครับท่านผู้ชมขณะนี้ผมอยู่ที่ร้าน bagus นะครับที่จังหวัดปัตตานี ซึ่งร้านนี้ผมเคยมาบันทึกเทปแต่ไม่ใช่ที่นี่นะครับเป็นร้านที่ท่านผู้ชมได้เห็นไปเมื่อสักครู่นี้ปิดตัวไปแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ bagus ใหญ่กว่าเดิมนะครับแล้วก็เราจะพูดคุยกับทั้งสองท่านซึ่งเป็นผู้บริหารอยู่ในขณะนี้นะครับให้ทั้งสองท่านได้แนะนำตัวนะว่าชื่ออะไรตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ อ่าผมชื่อจริงก็คือมูฮัมหมัดนะครับมูฮัมหมัดดูมีแดนะครับ เอ่อ
ตอนนี้
ตอนนี้ทำงานประจำอยู่ที่ อ่าธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยสาขาจบังตะกอปัตตานี
ทำงานประจำด้วย
ใช่ครับ
กับ กันครับ
ชื่อโรฮานีอุเต้ค่ะ
ร้านนี้เจ๊
ทำ ทำงานประจำอยู่ เป็นอาจารย์สอนภาษามลายูที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ปัตตานี
กับแล้วนี่ใครเป็นเจ้าของร้านทำงานประจำทั้งคู่เลยแล้วก็เจ้าของร้านอยู่ที่ไหน
<laughs> ก็มอบให้น้องๆดูแล
โอ้
ให้น้องๆบริหารจัดการเองเราก็มามาตรวจสอบ มาควบคุมอีกทีหนึ่ง
ครับที่ผมขอย้อนไปนิดนึงนะเพราะว่าทราบว่า bagus เนี่ยไม่ได้เริ่มต้นจากตรงนี้แต่ bagus เริ่มต้นจาก เป็นเพิงสังกะสีนะแล้วก็ข้ามมาอีก
ใช่
step หนึ่งอยากจะเล่าบรรยากาศตั้งแต่เริ่มต้น รวมไปถึงชื่อด้วยนะครับว่าทำไมถึงชื่อ bagus
เอ่อจุดเริ่มต้นแรกๆเลยเนี่ยคือว่าตัวผมเองเนี่ย เคยอยู่ในสังคมหนึ่งที่ที่ผมเคยเรียนที่กรุงเทพมา
ครับ
แล้วก็ อยู่ในช่วงที่ว่า มันเกิดความลำบากในการที่ว่าเวลาเราจะไปหา เอ่ออาหารที่ฮาลาลเนี่ย ในในในห้างหรือ ในกลุ่มเพื่อนฝูงเวลาจะไปเลี้ยงไปอะไรเนี่ยลำบากมาก
อืม
ทีนี้ ความคิดตรงนั้นเนี่ยก็ก็ติดอยู่ในหัวตลอดนะครับ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ย ในในสามจังหวัดเนี่ยยังไม่มี เค เอฟ ซี ยังไม่มีร้านแนวนี้สักเท่าไหร่
อยากกิน
อยากกินนะครับผมตัดสินใจกลับมาอยู่บ้านเนี่ย ก็เห็นช่องทางตรงนี้ว่า ในเมื่อ เค เอฟ ซี ยังไม่มีก็เลยลองหาความรู้
อืม
ก็คือไปร่ำเรียนมานะครับแล้วก็มาปรับสูตรมาเป็นของตัวเอง
ครับ รสชาติใกล้เคียงไหม
ก็คิดหลายๆคนบอกว่าคือใกล้เคียงมาก
คือไม่ใกล้ไม่ใกล้เคียงยังไงแต่ว่าร้านแน่นอน
ฮาลาลแน่นอนครับฮาลาลแน่นอน
อันนี้ชัวร์เลย bagus ร้านเดิม จนมาถึงที่หลายคนรู้จักวงเวียนหอนาฬิกา นะครับมีผมมาทีไรก็รู้สึกว่าร้านจะเต็มเป็นไงครับบรรยากาศที่อยากให้เล่าบรรยากาศร้านตอนที่ยังยังอยู่ที่เดิมอยู่ครับ
บรรยากาศร้านเดิมเหรอ ก็ ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มกลุ่มที่เป็นนักศึกษาคนที่นักอ่านมากกว่าเมื่อ
จุดเด่นของร้านก็คือเป็น
เมื่อก่อนร้านเดิมเนี่ยเขาไม่รู้ว่าจะเป็นร้านอะไร คือเราไม่มีป้ายไวนิลเราไม่มีป้ายบอกว่าเป็นร้านอะไร แต่ใครผ่านมาก็จะแค่เห็นว่ามีหนังสือวางอยู่
อื ม ครับ
และซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นร้านอาหารของมุสลิมหรือหรือไทยพุทธบางคนอ่านไม่ออกว่าเป็น bagus บางคนก็อ่านเป็นเบกัสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แต่พอพอเริ่มเขาก็อาศัยวิธีการบอกต่อมากกว่า
ครับตอนนั้นร้านทราบว่าที่บอกว่าไม่รู้จะเป็นร้านอะไรเพราะว่าขายหนังสือด้วย ใช่ไหมฮะ <laughs> มี
มีมี
มี
หนังสือ
หนังสือ
หนังสือให้
ด้วย
ฝากขาย
ยืมมาก
อืม
มีหนังสือให้อ่านให้ยืม
ให้อ่านให้ยืมด้วย
ครับผมให้อ่านให้
ก็เป็นก็เรียกว่าคือที่ร้านน่ะติดกับทางด้านมหาลัยมปัตตานีก็ไม่ไกลกันมากใช่ไหมก็เป็น
ไม่ อาจจะมีส่วน
เป็นจุดศูนย์รวมของ น้องๆนักศึกษาด้วย
ครับ
ตอนนั้นเป็นไง
เพราะเป็น เป็นหนังสือที่เราอ่านเองมากกว่าแล้วก็ ตั้งไว้ที่บ้านเฉยๆไม่รู้จะทำอะไรก็อยากจะแชร์ให้ให้ลูกค้าได้อ่านบ้าง ก็
อืม
ก็ดีผลตอบรับดี
จะเป็นแนวแนว book cafe ณตอนนั้นนะนะ
อืม
เป็นแนว book cafe คือลูกค้าที่มาเนี่ย ติดใจที่บรรยากาศมากกว่า
ครับ
ครับ
จาก bagus ร้านตั้งแต่ต้นเลยจนถึงวันนี้เนี่ย กี่ปีแล้วฮะจำได้ไหม
เอ่อประมาณผมเริ่มต้นร้านร้านแรกเลยเนี่ยที่ ที่ด้านหลังไม่ใช่ตรงนี้นะวงเวียนหอนาฬิกาที่ด้านหลัง
ครับ
เอ่อ ด้านหลังมอ ตอนนั้นเงียบมาก
อืม
ด้วยความที่ว่าไม่มีทุน
ครับ
ทุนน้อยแล้วก็หัวเดียวกระเทียมลีบตอนนั้นยังไม่มีคู่ชีวิต
อ๋อยังไม่ได้แต่งงานใช่ไหมตอนนั้นทำอ๋อ
ยังไม่ได้แต่งงาน นะครับ ตอนนั้น ลองทำอยากจะทำแล้วก็เฮ้ยอายุยังน้อยลองเลยดีกว่าก็ลองทำ
ครับ
พอลองทำเนี่ยประสบการณ์เรายังไม่มี
อืม
แล้วก็ความรู้ธุรกิจก็ยังไม่มี ก็คือเปิดได้สักพักหนึ่งก็ต้องปิดตัวเอง
อ๋อช่วงแรกปิดตัวเอง
ปิดตัวเองช่วงแรกปิดตัวเองเปิดได้หกเดือนครับ
ครับ ชื่อร้านเหมือน
ชื่อร้านเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเลย
หลังจากนั้นก็พับ ความฝันที่จะเปิดร้าน
อืม
เก็บไว้ก่อน
ครับ
จนมาแต่งงานพอแต่งงานเนี่ย เขาเองก็เห็นเห็น เขาเรียกว่าอะไรนะเห็นอนาคต
คุยกันคุยกันยังไงไหนเล่าให้ฟังนิดนึงใช่ไหมไปรื้อฟื้นอะไรถึงเอ๊ะเกิดกลับมาเปิดร้าน
เอ่อ
bagus อีกครั้งหนึ่งมันต้องมีจุดอะไรที่
พอแต่งงานเนี่ยคือร้านร้านนะผมก็ยังเก็บอยู่คือยังยังยังเช่าอยู่คือไปเซ้งเข้ามาเนี่ย
ครับ อืม
แล้วก็ พอร้านเลิกเราผมก็อาศัยอยู่ที่ร้านนั้น
อ๋อ
นะครับพอแต่งงานเนี่ย เขาก็มาอยู่ที่
ที่ร้าน
ที่ร้านนั้นคืออยู่กินตรงนั้นเลย
แต่ว่ายังไม่ได้ขายอะไรยังไม่ได้รื้อ
ยังไม่ได้ขายอะไรทีนี้อุปกรณ์อะไรต่างๆหนังสือที่ผมสะสมไว้
ครับ
อุปกรณ์แต่งร้านอะไรก็ยังอยู่ที่ตรงนั้นซึ่งอาจจะเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เขามองเห็น
อืม
โอกาสที่จะเปิดร้านอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ก็ จนกระทั่งเดือนรอมฎอนใช่ไหม เดือนรอมฎอนของปีห้าสี่
เริ่มเปิดใช่ไหมหรือว่า
ผมผมเปิดร้านแรกเนี่ยปีห้าศูนย์
อืม
แล้วก็ปิดตัวเองภายในปีปีนั้นแหละ
ครับ
จนแต่งงานปีห้าสอง แล้วก็ ปีห้าสี่ เดือนรอมฎอนจำได้เลยผมผมขับรถกลับมาจากมัสยิดกลาง
ละหมาด
ไปละหมาดตะลาแวะ
อืม
แล้วก็เห็นเห็นป้ายบอกว่าจะเซ้งร้าน
อ๋อ
ตรงเนี้ย ก็เลย
ลองโทรดู
ลองโทรไป
ลองโทรดู
พอโทรไปก็กลับมาคุยปรึกษากัน อุปกรณ์เราก็มี ทุกอย่างเราก็มีหมดความรู้เราก็มีความฝันก็ยัง ยังมีอยู่ลงเลย
อืม อ๋อนี่แสดงว่า ที่กลับมาเนี่ยกลับมาตรงนี้ไม่ใช่กลับไปตรงที่แรกนะคือกลับมาที่นี่เลย
ใช่ กลับมาที่ตรงนี้ละ
แล้วเริ่มในเดือนรอมฎอนแล้วไหมหรือว่า
หลังจากรอมฎอน
หลังจากรอมฎอนแล้ว
วันที่สิบเอ็ดเดือน
กันยา สิบเอ็ดกันยา
เก้าสิบเอ็ดกันยาพอดีเลย
สิบเอ็ดกันยา ในวันวันปะ
นายวันวัน
ฮะผมนี่
<laughs> กันยาพอดีเลย
เอ่อบากุสสาขาไม่ใช่ครั้งที่สอง
ระยะที่สอง
สิบเอ็ดกันยานายวันวันนะ bagus สาขาใหม่ตรงวงเวียนใหญ่กว่าเดิมวันที่
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดเดือนหนึ่ง
มกรา
เดือนหนึ่งซึ่งเป็นวันที่ตรงกับ วันเด็ก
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 มันมีนัยยะอะไรหรือเปล่า
ไม่มีมันบังเอิญมากกว่า
<laughs>
มันบังเอิญมากกว่านะ นี่อยากจะให้เล่าให้ฟังนิดนึงว่าเวลาคนพูดถึงสามจังหวัดเนี่ยเวลาบอกว่าจะมาลงทุนจะมาทำธุรกิจ หลายคนก็จะเบนหน้าหนีหรือว่าคิดว่ามันไม่คุ้มกับการลงทุน ตอนนั้นที่เราคิดทำสาขาสองยังไม่ใช่สาขานี้นะ
ครับ
ตอนนั้นคิดว่ามันจะไปจะไปรอดเหมือนกับครั้งแรกที่เราทำไหม
ผมเองผมเองก็หวั่นๆอยู่เหมือนกันตอนแรกนะหวั่นๆอยู่เหมือนกัน
อืม ครับ
นะครับ ช่วงที่ตอนที่ผมเปิดร้านแรกเนี่ยก็ยังอยู่ในช่วงเหตุการณ์นะ
อืม
อยู่ในช่วงเหตุการณ์นะครับปีห้าศูนย์
ครับ
เหตุการณ์ยังใหม่ๆอยู่
ใช่ใช่
ทีนี้ทีนี้ ผมก็มานั่งคุยกันเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน ก็มานั่งคิดว่า เรารอเหตุการณ์สงบไม่ได้
อืม
แล้วก็ ถ้าเราไม่ฉวยโอกาสตรงนี้เนี่ย คนนอกจะเข้ามาลงทุน ก็แทบจะไม่มี
ครับ
เพราะมันเป็นโอกาสของคนใน คนในพื้นที่
อืม
ที่จะต้อง ลุกขึ้นทำอะไรสักอย่างเพื่อคนในพื้นที่
ครับ
กันเอง
ก็เลยตัดสินใจเปิดเลย
ก็เลยตัดสินใจ ถือว่าเป็นโอกาส มองวิกฤตเป็นโอกาส
ร้าน ร้านเดิมที่เป็นห้องแถวนะ
ใช่ครับ
ตรงนั้นกี่ปีนะ
ปีห้าสี่ห้าห้า
สอง
สองปีกว่านิดๆ
สองปี สองปีนี่คิดว่า เราประสบความสำเร็จไหมตรงนั้น ทั้งลูกค้าทั้งผลกำไรเอ๊ะสายหัวนี่หมายถึงยังไง
เราไม่เคยคิดว่าตัวเองสำเร็จเหรอ
อืม
ก็
ได้เพื่อนๆไหม จะได้เพื่อนๆมาหา
เยอะมากเยอะมากเพื่อน
ตอบรับ
แต่เรา ช่วงแรกๆเราก็เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมาก
ทำเองใช่ไหม
ถ้าช่วงรอมฎอนแรกๆเราก็ทาสีเองแต่งร้านเองทำทุกอย่าง
แต่งงาน
อืม
สองคน
ตอนนั้นลูกน้องเท่าไหร่
ค่ะ สองคน
หลายคนเวลาพูดถึงสามจังหวัดเนี่ยหลายคนจะบอก ไม่ลงทุนดีกว่า
กว่าที่จะตัดสินใจก็ ก็คิดหนักนะ
ครับ
คิดเอาหรือไม่เอาเอาหรือไม่เอา